สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้มาแจ้งข่าวนะครับ สองเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือมติครม.เมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้มีการอนุมัตินะครับ เพิ่มเงินค่าเสี่ยงภัย อสม.นะครับ ต่อไปอีก หก เดือนนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ อสม.นั้นได้รับเงินค่าป่วยการเดือนละ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็มีเงินค่าเสี่ยงภัยช่วงโควิดบวกเข้ามาอีกเดือนละ ห้าร้อย ซึ่งได้หยุดจ่ายไปตั้งแต่เดือนตุลาหกสี่นะครับ แล้วช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ครม.ได้มีการอนุมัติไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่เป็นการอนุมัติในหลักการนะครับ เมื่อวานนี้ ครม.ได้อนุมัติงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปลว่าจะมีการจ่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็จะจ่ายย้อนหลังนะครับ บวก ห้าร้อย ไปตั้งแต่เดือนตุลาที่ผ่านมาไปจนถึงเดือนมีนาคม หกห้า ทั้งหมด หก เดือนด้วยกันนะครับ ส่วนที่เพิ่มออกมาอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ที่เป็นเงินค่าเสี่ยงภัยโควิดนะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม ห้าร้อย บาทจำนวน หก เดือนนั่นเองนะครับ ฉะนั้นกลุ่มของ อสม.นะครับ ก็จะได้รับเงินเพิ่มทั้งหมดนะครับ ทุกๆเดือนเดือนละ ห้าร้อย ตั้งแต่ตุลาเป็นต้นมาจนถึงเดือนมีนา หกห้า นั่นเองนะครับ นี่คือมติครม.เมื่อวานนี้นะครับ ในส่วนของเอ่อเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครม.ได้อนุมัตินะครับ ลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ซึ่งก็ลดมาตลอดอยู่แล้วนะครับ เดือนสุดท้ายที่ลดก็คือมกราหกห้านะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครม.ได้อนุมัติลดต่ออีก หก เดือนก็คือตั้งแต่กุมภาจนถึงกรกฎาคมหกห้านะครับ ซึ่งทางเลือกที่หนึ่งนะครับ จาก เจ็ดสิบ บาทก็เหลือ สี่สิบสอง บาทนะครับ จาก หนึ่งร้อย บาทเหลือ หกสิบ บาท จาก สามร้อย เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่ว่าขั้นตอนนั้นยังไม่จบนะครับ ซึ่งทำให้ยังไม่มีผลทางกฎหมายในในการบังคับใช้อย่างเป็นทางการนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อครม.อนุมัติแล้วนะครับ ทางกระทรวงแรงงานต้องไปออกเป็นกฎกระทรวงอีก ซึ่งตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ ทำให้ถ้าหากว่าใครไปจ่ายเงินสมทบมาตรา สี่สิบ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะยังจ่ายในอัตราปกติไปก่อนนะครับ แต่ใครยังไม่ได้จ่ายนะครับ เตรียมตัวที่จะจ่ายก็สามารถรอให้ประกาศกฎกระทรวงนี้ออกก่อนได้นะครับ เมื่อออกก่อนท่านจะได้จ่ายในอัตราส่วนลดต่อไปนะครับแต่ถ้าใครจ่ายเกินไปแล้วนะครับ จ่ายในอัตราปกติไปแล้วก็เดี๋ยวรอจะมีการออกกฎระเบียบในเรื่องของการคืนเงินนะครับ ที่เราจ่ายเกินไปมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งการลดเงินสมทบนี้ก็จะลดตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคมหกห้านั่นเองนะครับ อีกเรื่องนึงครับก็ เรากำลังจะใกล้ถึงกำหนดการนะครับ การลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่สำหรับรายใหม่ที่ไม่ได้ใช้เฟสสามมาก่อนนะครับ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่ง คนที่ไม่เคยใช้เฟสสามมาก่อนนั้น รวมถึงคนที่เคยใช้คนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสอง แต่ว่าเฟสสามนั้นไม่ได้ใช้ก็ต้องถือว่าเป็นคนใหม่ด้วย แล้วคนที่เคยอยู่ในเฟสสามแต่ไปกดยืนยันรับสิทธิ์นะครับ โครงการ ยิ่งใช้ยิ่งได้ก็ถือว่าออกจากเฟสสามไปแล้วก็ถือว่าเป็นรายใหม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คนที่ไม่เคยใช้คนละครึ่งมาก่อนเลย ทุกๆเฟสก็ถือว่าเป็นรายใหม่นะครับ สำหรับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับก็จะเปิดให้ลงทะเบียนรายใหม่นะครับตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไปทางเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม หรือใครก็ตามนะครับที่เคยมีแอปเป๋าตังมาก่อนแม้จะไม่เคยใช้คนละครึ่งก็จริงแต่อาจจะเคยใช้โครงการอื่นๆที่มีแอปเป๋าตังก็สามารถลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังได้เช่นเดียวกันนะครับเริ่ม หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับถ้าหากว่าใครมีแอปก็มีทางเลือกครับลงทางแอปก็ได้ทางเว็บก็ได้นะครับการลงทะเบียนรอบนี้นะครับสำหรับคนใหม่ก็เปิดประมาณหนึ่งล้านกว่าสิทธิ์เปิดจนกว่าสิทธิ์จะเต็มนะครับเมื่อสิทธิ์เต็มก็คือปิดทันทีเลยนะครับ สำหรับคุณสมบัติของคนที่จะลงทะเบียนนะครับก็คือ ไม่ไม่ใช่คนที่อยู่ในเฟสสามเดิมนะครับแล้วก็อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะวันวันที่ลงทะเบียนฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่อายุครบ สิบแปด ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับถ้าหากว่าครบ สิบแปด วันไหนหลังวันที่ สิบ ไปสิทธิ์ยังไม่เต็มก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ข้อห้ามก็คือว่าจะต้องไม่ใช่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไม่ใช่กลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่เคยได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อผ่านบัตรประชาชนสองกลุ่มนี้จะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้ออยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มีนาเมษาเดือนละสองร้อยบาทในส่วนของบัตรสวัสดิการนั้นได้เงินเพิ่มกำลังซื้อบวกสองร้อยนะครับช่วงต้นเดือนจากสองร้อยบวกสองร้อยเป็นสี่ร้อยนะครับเงินต้นเดือนใครสามร้อยก็บวกสองร้อยเป็นห้าร้อยเท่านั้นเองส่วนที่เพิ่มเป็นเงินต้นเดือนนะครับ ก็ส่วนบัตรประชาชนนั้นก็ได้เพิ่มได้เข้าบัตรประชาชนเดือนละสองร้อยบาทตั้งแต่กุมภามีนาเมษาเดือนละสองร้อยบาทนะครับก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้มีข่าวปลอมเราชนะออกมานะครับเราชนะเป็นข่าวเก่าปีก่อนนะครับมิจฉาชีพเอาข่าวของปีที่แล้วซึ่งมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันพอดีคือช่วงปลายเดือนมกรานะครับแล้วก็ช่วงต้นเดือนกุมภามันเป็นช่วงของเราชนะปีที่แล้วทำให้มิจฉาชีพก็ได้โอกาสนะครับในการเอาข่าวเก่าไม่บอกพศนะครับมาลงซ้ำทำให้เกิดความเข้าใจผิดฉะนั้นแล้วใครที่เห็นข่าวเราชนะตอนนี้นะครับ ข่าวปลอมหมดเลยนะครับถือว่าเป็นข่าวเก่าเอามาเล่าใหม่นะครับหรือเป็นการหลอกลวงนะครับเป็นการเอาข่าวเก่ามาลงใหม่ให้เข้าใจผิดเลยฉะนั้นไม่มีเราชนะนะครับตอนนี้นะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับกลับมานะครับของคนละครึ่งนะครับรายใหม่นะครับก็ จะต้องไม่มีบัตรสวัสดิการนะครับแล้วก็ไม่ใช่ผู้ที่เป็นกลุ่มบัตรประชาชนนะครับก็แจ้งไปแล้วนะครับ ทีนี้ใครก็ตามนะครับที่คืนบัตรสวัสดิการก่อนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกห้า นะครับจะสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสี่ทันนะครับแต่บัตรประชาชนสละสิทธิ์ไม่ได้ครับต้องรับเงินเพิ่มกำลังซื้อต่อไปเพราะว่าบัตรประชาชนนั้นเป็นผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับคนละครึ่งต้องใช้สมาร์ทโฟนทำให้ยังไงก็ตามนะครับก็ไม่สามารถสมัครคนละครึ่งได้นะครับ การลงทะเบียนนะครับเมื่อลงทะเบียนวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับลงทะเบียนแล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์นะครับเมื่อได้รับสิทธิ์ก็ใครยังไม่มีแอปเป๋าตังก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับแล้วก็ใครยังไม่เคยใช้แอปเป๋าตังเลยก็ต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยหนึ่งครั้งก่อนแล้วก็มาสแกนหน้าต่อในแอปเป๋าตังแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์สำหรับรายใหม่คือ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับพร้อมกันนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับได้รับวงเงินเท่ากันกับคนเก่าคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับและนี่ก็คือ สำหรับรายใหม่นะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนทั้งคนเก่าคนใหม่ได้แค่ หนึ่งพันสองร้อย ส่วนที่ว่าจะเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นั้นเป็นข้อเสนอของภาคเอกชนนะครับยังไม่ได้อนุมัตินั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแจ้งข่าวเพียงเท่านี้ถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ